ด้านในนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นสถูป เก็บ พระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อกระดูก
เอออยู่ เป็นสถูปโบราณที่ ไม่เคย
มีอึนะครับระวัง
แม้แต่พระเจ้าโศกมหาราชก็เก็บไม่ได้ พระเจ้าโศกมหาราชจะมาเอา เอาไปประดิษฐานที่ต่างๆบ้าง
อืม
แต่ว่า พญานาคไม่ยอม
อ๋อนี่คือที่พญานาค
ไม่ยอม ใช่พญานาคบอกว่าเป็นที่พึ่ง ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ขอบคุณค่ะมันเต
เขาก็เลยไม่ยอมไม่ยอมไม่ขุดค้น
อ๋อ
ไม่ขุดค้น
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
มันก็อยู่
ก็อยู่นี่
เลยเป็น ตั้งแต่สองพันกว่าปีดูดิ ถึงปัจจุบัน
ก็ยังขุดออกมาไม่ได้
ไม่ได้ เป็นเมือง ในเมืองมันอยู่ทางไหนนู่น ในแต่นี้บ้านวัดมันก็อยู่ ข้างนอกเมือง
อ๋อ
นอกเมือง
เงียบมากเลย
ก็นี่เลย
ขนลุกไปหมดเลย
นั่นแหละ เงียบ พญานาคเยอะด้วยนะ นั่งสมาธิดีมากเลย
อะไรนะครับ
นั่งสมาธิดีมาก
แต่พี่ชอบนะอยู่
เออ ก็มีวัด แต่สงบดีอ่ะที่สถูป รามคาม
อืมอืมอืม น่าจะใช่นะอาจารย์ พญานาคเยอะที่
ใช่ พญานาคเขาก็รักษา พระเจ้าโศกมหาราชมา สองร้อยสามสิบห้า ก็ยังเอาไม่ได้เลยนะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครแตะเลยนะ
แตะคืออะไรฮะ
ไม่มีใครมาขุดเลย
ทำไม กลัว
ผมไม่ <laughs> กลัว กลัวพญานาค เล่นงานเนาะ
แต่พระพุทธเจ้าก็บอกใช่ไหมครับว่ามี
เอ่อก็ตอนที่เป็น
อ๋อบวชนาค
บวชนาคแล้วก็เป็นที่แสดงธรรม เอรปัตตะไงเอรปัต พญานาคเอรปัต เป็นที่ พญานาคเอรปัตที่ อยากจะรู้ว่าพระเจ้าเกิดขึ้น สถูป นี่ลามกา ลามกาม สตูปะ
พี่จำได้มันจะมีบทสวดพญานาคบทหนึ่ง
นะ ลามคาม แต่มันก็ดูน่าขลังนะ นี่ใช่ไหม ประชาชนเข้ามาบูชา
เพราะว่าจริงๆที่บ้านก็ มีอืม ที่บ้านก็บูชาพญานาคเลย
เหรอ พญานาค พญานาค
นะหินัง นะหิตังพยามะนาสา
อันนั้นเป็นนาคแม่น้ำโขงว่ะ
น่าจะใช่ครับ ได้เหมือนกัน
<laughs> นาคคนละเลเวล
อ๋อ อันนี้เป็น
นาคคนละนาค นี่สถูปเนี่ยใช่ไหม รามคาม